มาดูอีกหนึ่งเรื่องครับอันนี้เกิดในภาคเหนือเหมือนกันนะครับคือมีคนร้ายครับทำทีว่ารถเสียก็เลยไปจ้างรถสไลด์เอามาบรรทุกรถเพื่อไปส่งที่จังหวัดสมุทรสาคร แล้วในรถที่เขาเอามาปรากฏว่าเขาไปแอบซุกซ่อนตัวของเฮโรอีนด้วยเพื่อพยายามตบตาตำรวจว่ารถเสียนะจะเอาไปส่งอีกหนึ่งพื้นที่แต่ว่าตำรวจพบครับแล้วพบพิรุธก็เลยเข้าไปตรวจสอบนะครับโดยเมื่อวานนี้ชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค5เข้าไปจับกลุ่มนายพัฒพงษ์จันผุดอายุ30ปี เป็นชาวคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์นะครับพร้อมกับของกลางเป็นเฮโรอีน41ถุงน้ำหนักรวมกว่า14กิโลกรัม
ค่ะ
มูลค่าไม่ใช่น้อยครับ14ล้านบาทซุกซ่อนมาในรถนิสสันหมายเลขทะเบียน4กไก่กไก่8314กรุงเทพมหานครนะครับผู้ต้องหาเนี่ยทำทีว่ารถนิสสันคันนี้เสียครับ ก็จำเป็นต้องไปจ้างรถสไลด์มาบรรทุกแล้วบอกว่าให้ไปส่งที่จังหวัดสมุทรสาครโดยตนเองก็มากับรถด้วยแต่ว่าระหว่างเกิดเหตุนะครับตำรวจสงสัยเอ๊ะทำไมมันมีพิรุธก็เลยเข้าไปตรวจสอบก็เลยเจอเฮโรอีนแล้วก็จับกลุ่มได้
ค่ะ
จับกุมเสร็จปุ๊บขยายผลต่อไปครับไปตรวจบ้านพักของผู้ต้องหาอยู่ที่ตำบลริมใต้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ที่บ้านไปพบเฮโรอีนอีก19ถุงครับ
ยังมีอีกอยู่ในบ้าน
น้ำหนักรวมกว่า6กิโลกรัมซุกซ่อนอยู่ที่ฝ้าเพดานชั้น3ของบ้านก็เลยตรวจแล้วก็ยึดของกลางทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
โดยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพครับบอกว่ารับจ้างขนเฮโรอีนมาแล้ว2ครั้งได้ค่าจ้างครั้งหนึ่งไม่ใช่น้อยฮะ 250,000 บาท ผู้ว่าจ้างทราบว่าชื่อนายเจ๋ง ให้ขับรถยนต์นำเฮโรอีนไปส่งที่จังหวัดสมุทรสาครแล้วจากนั้นก็จะมีคนมารับช่วงต่อไปส่งให้ลูกค้าอีกหนึ่งท่านที่จังหวัดพัทลุง ด้านพลตำรวจโทธนิตศักดิ์ธีรสวัสดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภาค 5 บอกว่า ขณะนี้มีขบวนการลักลอบ ขนเฮโรอีนจากพื้นที่ชายแดนเข้าสู่ประเทศมากขึ้นตอนนี้ทราบมาว่ารอบๆประเทศเพื่อนบ้านก็มีการขยายพื้นที่ปลูกฝิ่นมากขึ้นครับ เฮโรอีนล็อตนี้นะครับน่าจะเป็นของเครือข่ายกลุ่มนักค้าชาวเผ่ามูเซอร์ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังเร่งปราบปรามการลักลอบลำเลียงอย่างเต็มที่ที่ผ่านมาก็สามารถ สกัดจับกุมผู้ต้องหาได้จำนวนมากนะครับแต่ว่าจากนี้ไปก็คงจะต้องไปตรวจสอบกันหนักขึ้นเพราะว่ากระบวนการวิธีการเขาที่จะตบตาตำรวจก็มีมากขึ้น
ค่ะ ค่ะนี่ตำรวจเขาเร่งขยายผลเลยนะคะนอกจากจะไปพบยาเสพติดในรถยังไปตรวจพบที่บ้านอีกจำนวนมากทีเดียวนะคะ